ทุกคนคะ เมนูที่พี่แขกมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นขนมที่พี่แขกทำสมัยเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็แอบทอดในหอพักด้วยค่ะ วันศุกร์ก็จะหิ้วมาบ้านนะคะ เพื่อมาคลุกน้ำค่ะ แล้วก็ฝากแม่ขาย สำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่นะคะ ยังมีอุปกรณ์ไม่ครบ พี่แขกขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้พี่แขกจากช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ ก็มีเมนูดีๆมาแนะนำกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่แขกจะมาสอนวิธีทำครองแครงกรอบนะคะ หรือว่ากรอบเค็มค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ หรือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ อยู่ได้หลายวันค่ะ เราก็จะทำสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับพวกขนมปังหรือว่าเค้กอื่นๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องของพี่แขกเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่แขกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เราก็ไปลงมือทำครองแครงกรอบหรือว่ากรอบเค็มกันเลยค่ะ
ค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ เนยเหลืองสามช้อนโต๊ะ กะทิหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ห้าร้อยกรัมค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มนวดแป้งกันเลยค่ะ เทแป้งที่เราร่อนแล้วนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ แล้วก็ตามด้วยเนยเหลืองค่ะ หรือว่ามาการีนนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็มาเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันสักเล็กน้อยค่ะ อ่า แล้วพี่แขกก็ เทกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็นวดนะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัว เอ่อ เหลวไปนะคะ ก็สามารถทยอยใส่กะทิได้นะคะ ยังไม่ต้องใส่หมดค่ะ ค่ะ เราก็นวดจนกว่าส่วนผสมเขาเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งเนียนค่ะ ถ้านวดไปแล้ว เอ่อ แข็งไปนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำ หรือว่าเติมนม หรือว่ากะทิก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเหลวไปเราก็เติมแป้งไปนิดหน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเช็คเนื้อกันนะคะ เดี๋ยวลองรีดดูว่า เอ่อ เนื้อแค่นี้สามารถรีดได้ไหมนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะให้รีดง่ายนะคะ ก็พักแป้งไว้สักประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วค่อยมา รีดก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พี่แขกทำไม่ได้พักแป้งนะคะ เดี๋ยวพี่แขกจะปั้นแล้วก็รีดไว้เลยค่ะ ก่อนอื่นพี่แขกก็จะ เอ่อ เทแป้งลงไปนะคะ ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์ที่เราใช้ทำครองแครงนะคะ อ่า พี่แขกก็จะปั้นเป็นกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆรีด เนื้อเขาน่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวพี่แขกจะ ปั้นเป็นกลมๆไว้ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็รีดทีเดียวเลยนะคะ อ่า เมื่อปั้นหมดแล้วพี่แขกก็รีดเลยค่ะ ก็จะ เอ่อ รีดเสร็จจะคลุกแป้งนิดนึงนะคะ กันเขาติดกันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำนะคะ เรา เรารีดไปแล้วก็มีคนทอดไป จะไวมากเลยค่ะ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยติดกันด้วยค่ะ อ่า พี่แขกก็รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันค่ะ เทน้ำมันไปแบบพอสมควรนะคะ แล้วก็รอให้เขาร้อนจัดค่ะ เดี๋ยวเราค่อยทอดนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมกระดาษค่ะ พี่แขกก็จะใช้เป็นกระดาษลอกลายที่ทำขนมเนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ตะแกรงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะคะว่าน้ำมันร้อนใช้ได้หรือยัง พี่แขกก็จะเด็ดนมเล็กน้อยนะคะ ลงไปค่ะ ถ้าเขาแบบใส่ปุ๊บแล้วเขาพองขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่า น้ำมันใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาลอยขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลย อ่า เพื่อนๆทอดใหม่ๆอาจจะลองใส่สัก สองสาม ชิ้นก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทดลองเนาะ อันนี้พี่แขกก็จะใส่หลายชิ้นหน่อย อ่า ถ้าบางทีแป้งเขาติดกันนะคะ เราก็ใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะ ช่วยเกลี่ยๆให้เขาแยกกันนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาสุกอาจจะได้สุกเสมอกันเนาะ อ่า เมื่อเราใส่จนพอแล้วเราก็ใช้ไม้พายนะคะ คนเลยค่ะ คนให้เขาแตกนะคะ ไม่ซ้อนกันค่ะ ช่วงนี้ก็ เอ่อ ดูนะคะ สังเกตดูว่าตรงไหนเหลือง ตรงไหนไม่เหลืองนะคะ เราก็พลิกแล้วก็กลับเอานะคะ อ่า อันไหนสีเหลืองใช้ได้แล้วเราก็ตักขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ มา สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ พี่แขกก็จะใส่กะละมังนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษลอกลาย เพื่อนๆทอดให้ เอ่อ สีเข้มหน่อยนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่เข้มเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไม่กรอบนะคะ อ่า เราก็ทอดไปจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ ทอดไปคนไปนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ เดี๋ยวพี่แขกก็ขอตัวทอดครองแครงให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำคลุกครองแครงกันค่ะ อ่า นี่ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างนี้เราก็พักให้เขาเย็นค่ะ แล้วเราก็จะไปทำน้ำคลุกกันค่ะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ รากผักชีกับกระเทียมนะคะ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แบะแซ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย หนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่านะคะ สิบ กรัมค่ะ อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องมาบดรากผักชีแล้วก็หัวกระเทียมก่อนนะคะ ก็บดให้เขาละเอียดนะคะ เพื่อนๆจะใช้สับหรือว่าตำอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเนาะ ขั้นต่อมาเราก็เทน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะเจียวรากผักชีกับกระเทียมนะคะ อ่า เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่กระเทียมกับรากผักชีลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เราก็จะเจียวจนเขาเหลืองและหอมดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกไทยลงไปค่ะ วันนี้พี่แขกใช้พริกไทยดำนะคะ ถ้าชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ ถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ ระวังเขาไหม้ด้วย ตามด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ เราก็คนเพื่อช่วยให้ส่วนผสมเขาละลายไวขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็เติม เอ่อ น้ำปลาได้เลยค่ะ เราก็จะเคี่ยวจนกว่าส่วนผสมเขาละลายดีนะคะ ก็เคี่ยวจนเขา เอ่อ น้ำตาลเนี่ยงวดลงนะคะ ให้เขาเหนียวเหนียวสักนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยแบะแซค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเหนียวเยอะก็สามารถใส่มากกว่านี้ได้นะคะ เอ่อ แต่ว่าถ้าเราใส่มากไปเนี่ย เวลาเราทานอ่ะ กัดลงไปแล้วเขาจะติดฟันนะคะ มันจะกินค่อนข้างลำบากเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็คนๆนะคะ ให้แบะแซเขาละลาย หลังจากนั้นเราอาจจะเติมสีสันด้วย เอ่อ ผักชีซอยนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ อันนี้พี่แขกอยากเพิ่มสีสันค่ะ ก็เลยใส่ไปนะคะ อ่า อันนี้เริ่มงวดได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยลอง ลองดูเอานะคะว่า เออ เวลาน้ำตาลเขาหยด หยดจากไม้พายเนี่ย มันก็จะค่อนข้างจะเป็นแบบเม็ดกลมๆหน่อยนะคะ ลองสังเกตดูค่ะ อันนี้พี่แขกก็ปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทแป้งที่เราทอดเมื่อสักครู่เนี่ยลงไปคลุกเลยค่ะ เราก็สามารถคลุกตอนที่ เอ่อ น้ำราดเนี่ยเขาร้อนๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่าส่วนผสมเนี่ยจะได้ เข้ากันนะคะ เข้ากันง่ายแล้วก็เข้ากันทั่วถึงค่ะ ถ้าเรารอให้เขาเออ คลายความร้อนเนี่ย ไอ้น้ำเชื่อมที่เราทำเนี่ยเขาจะเหนียวก่อนนะคะ เราจะคลุกไม่ได้ค่ะ เอ่อ ระหว่างนี้เราต้องรีบคลุกให้เขาเข้ากันไวที่สุดเนาะ อ่าแล้วก็คลุกจนทั่วเลยนะคะ ตอนนี้เปิดแฟลชแล้วค่ะ เมื่อกี้ลืมเปิดแฟลชมันก็เลยมืดไปนิดนึง เห็นไหมคะ พอเปิดแฟลชแล้วแบบสีเหลืองสวยน่าทานมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่แขกก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยและมีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ